สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับติวเข้ม by ครูอุ๊ของเราในวันนี้ วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ป .1 สำหรับบทที่ 1 เรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆรู้หรือไม่คะรอบตัวเรามีสิ่งต่างๆมากมายมีรูปร่างลักษณะและที่อยู่แตกต่างกันอย่างเช่นคนพืชสัตว์สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ หนังสือ ปากกา ดินสอ เป็นต้น บางชนิดเคลื่อนที่ได้ หายใจได้ กินอาหารได้ เจริญเติบโตได้ และบางชนิดมีลักษณะตรงกันข้ามกับที่กล่าวถึง เราจึงแยกสิ่งต่างๆรอบตัวเราเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ มาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง สิ่งมีชีวิตของเราแบ่งเป็น3กลุ่ม กลุ่มแรกก็ได้แก่คนค่ะ สำหรับคนกินอาหารโดยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่ได้ด้วยการเดิน วิ่ง กระโดด หายใจทางจมูก และมีลูกหลานได้ค่ะ กลุ่มถัดมาได้แก่สัตว์ กินอาหารโดยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่ได้โดยการเดิน วิ่ง กระโดด บิน เลื้อยคลาน ว่ายน้ำ มีการหายใจและออกลูกหลานได้เช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มมีชีวิตอันดับที่3ได้แก่พืช พืชดูดสารอาหารทางราก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนไหว หายใจทางใบ และขยายพันธุ์ได้ แต่พืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับกลุ่มสิ่งมีชีวิตแล้ว เรามาทำความรู้จักกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตกันบ้างนะคะ สำหรับสิ่งที่ไม่มีชีวิต ไม่สามารถกินอาหาร หายใจ เคลื่อนไหว เจริญเติบโต สืบพันธุ์ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ สิ่งไม่มีชีวิตมีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็ได้แก่ น้ำ หิน ดิน ทราย แร่ธาตุ และอากาศเป็นต้นค่ะ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ รถยนต์ แว่นตา ภาชนะหุงต้ม นาฬิกา ม้านั่ง และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น มีอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร สำหรับสิ่งมีชีวิตจะสามารถกินอาหารได้ หายใจได้ เจริญเติบโตได้ เคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองและสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตจะไม่สามารถกินอาหารได้ ไม่หายใจ ไม่เจริญเติบโต ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง และไม่มีการสืบพันธุ์และออกลูกออกหลานไม่ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตไปแล้ว เด็กๆเข้าใจบ้างไหมคะ ว่าสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างไรและสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นอย่างไร หลังจากนี้ครูจะให้เด็กๆทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะคะสำหรับแบบทดสอบให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง1ข้อเท่านั้นนะคะ มาดูแบบทดสอบข้อแรกได้เลยค่ะ สำหรับข้อที่1ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมด กอไก่ วิทยุ กระทะ ขอไข่ ยีราฟ ลิง คอควาย รถยนต์ ผู้โดยสาร ข้อสอบในข้อที่2 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของสิ่งมีชีวิต กอไก่ กินอาหารได้ ขอไข่ ไม่หายใจ คอควาย เคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองค่ะ ข้อ 3 ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตทั้งหมด กอไก่ ก้อนหิน ดอกไม้ ผีเสื้อ น้ำ ขอไข่ ไม้บรรทัด ยางลบ กระดานดำ ตะไคร่ และน้ำ คอควาย ก้อนหิน ทราย ม้านั่ง เตียงนอน ข้อสอบข้อที่ 4 ข้อใดแสดงว่าสิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่ได้เอง กอไก่ หนูวิ่งหนีแมว ขอไข่ เครื่องบินบินได้เร็วมาก คอควาย รถแข่งแล่นไปมาหน้าหวาดเสียว ข้อสอบข้อที่ 5 ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ กอไก่ สระว่ายน้ำ ขอไข่ สนามหญ้า คอควาย แม่น้ำ ข้อที่ 6 ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น กอไก่ ก้อนหิน ขอไข่ ภูเขา คอควาย บ้าน ข้อที่ 7 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของน้ำที่มีต่อมนุษย์ กอไก่ ใช้บริโภค ขอไข่ ใช้เป็นทางสัญจร คอควาย ใช้เป็นยานพาหนะ ข้อ 8 อะไรหายใจไม่ได้ กอไก่ ก้อนหิน ขอไข่ ผีเสื้อ คอควาย หนอน ข้อสอบข้อที่ 9 สิ่งรอบตัวเรามีประโยชน์ต่อเราหรือไม่กอไก่มีประโยชน์เพราะสวยงามและใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่าง ขอไข่มีประโยชน์เพราะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันกับคนเรา คอควายไม่มีประโยชน์เพราะเราไม่ต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งรอบตัวเราก็ได้ และข้อสอบข้อสุดท้ายค่ะ สิ่งมีชีวิตในข้อใดไม่สามารถพบได้ในบริเวณบ้าน กอไก่ต้นไม้ ขอไข่สิงโต คอควายกบค่ะ เด็กๆทำแบบทดสอบครบ 10 ข้อแล้ว หลังจากนี้ครูจะพาเด็กๆไปพบกับเฉลยของแบบทดสอบที่เราทำมานะคะ และเด็กๆอย่าลืมให้คะแนนตัวเองนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลองเฉลยข้อสอบกันได้เลยค่ะ สำหรับเฉลยข้อสอบข้อแรก ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ข้อนี้ไม่น่ายากนะคะ ตอบขอไข่ ยีราฟ แล้วก็ลิงค่ะ ข้อที่ 2 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของสิ่งมีชีวิต ข้อนี้ก็ตอบขอไข่เช่นเดียวกันค่ะ ไม่หายใจ ข้อสอบข้อที่ 3 ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตทั้งหมด ข้อนี้ได้แก่คอควายนะคะ ก้อนหิน ทราย ม้านั่ง และเตียงนอนค่ะ ข้อที่ 4 ข้อใดแสดงว่าสิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่ได้เอง ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ หนูวิ่งหนีแมว ข้อที่ 5 ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ แม่น้ำค่ะ ข้อ 6 ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ตัวนี้ตอบคอควายค่ะ บ้าน ข้อ 7 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของน้ำที่มีต่อมนุษย์ ตอบคอควายเช่นเดียวกันค่ะ ใช้เป็นพาหนะ ข้อสอบข้อที่ 8 อะไรหายใจไม่ได้ ตอบกอไก่ค่ะ ก้อนหิน ข้อที่ 9 สิ่งรอบตัวเรามีประโยชน์ต่อเราหรือไม่ ข้อนี้ตัวเลือกคำตอบคือขอไข่ มีประโยชน์เพราะความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันกับคนเรานะคะ และข้อสอบข้อสุดท้าย สิ่งมีชีวิตในข้อใดที่ไม่สามารถพบได้ในบริเวณบ้าน ตอบขอไข่คือสิงโตนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราทำข้อสอบครบทั้ง 10 ข้อแล้ว หลังจากนี้เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่ผ่านมา พร้อมกับลองทำแบบทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ติวเข้มบายครูอุ๊ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ